สวัสดีครับ FC ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับพี่น้อง สำหรับน้องต้นข้าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีเรื่องราวมากมายนะครับที่เกิดขึ้นกับน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ ไม่ว่าการที่น้องจะเดินลงจากเวทีเพื่อไปพูดคุยกับ FC นะครับที่ป่วยติดเตียงนะครับก็เป็นกระแสขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เราอีกช็อตหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับน้องต้นข้าวที่ทุกคนเห็นก็ต้อง หลงรักน้องไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงนะครับไม่ว่าเพลงอะไรนะครับที่น้องร้องในวันที่ 6 นะครับพี่น้องแอดมินรู้สึกว่าน้องได้ยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องโอ้โหน้องร้องได้ดีมากนะครับในวันที่ 6 ถ้าใครย้อนไม่ว่าใครย้อนไปดูนะครับจะต้องประทับใจในเสียงเพลงที่น้องต้นข้าวร้องเป็นแน่ละครับพี่น้องเพราะว่าแอดมินเองก็ได้ดูอยู่หลายแอดมินก็ได้ดู ไลฟ์สดนะครับก็รู้สึกประทับใจมากนะครับในหลายๆเพลงที่น้องต้นข้าวได้ร้องนะครับพี่น้องเป็นการร้องที่ ประทับใจแอดมินมากนะครับสำหรับในวันที่ 6 นะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ FC ทุกคนนะครับก็คือน้องต้นข้าวก็ได้ออกมา ขอคะแนน เสียงโหวตไทยรัฐอวอร์ดนะครับพี่น้องก็ฝาก FC ทุกคนนะครับไปโหวตให้กับน้องต้นข้าวซึ่งเมื่อน้องต้นข้าวมาอ้อนวอนขอเสียงโหวตขนาดนี้แอดมินก็คิดว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องต้นข้าวก็คงจะไม่ใจดำนะครับก็คงต้องโหวตให้น้องต้นข้าวเป็นแน่แท้ละครับพี่น้อง เพราะว่า FC ของน้องต้นข้าวในภาคกลางนะครับรู้สึกว่าจะเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าไปงานไหนก็ไม่ว่าไปงานไหน FC นี่แน่นทุกงานนะครับไปฟังเสียงน้องต้นข้าวเลยนะครับว่าน้องต้นข้าวพูดว่าอย่างไรนะครับพี่น้อง
พ่อพ่อแม่จ๋าอย่าลืมนะคะไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะฝาก
เมื่อน้องต้นข้าวเชิญชวนให้ไปโหวต ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ FC ทุกคนนะครับสำหรับน้องต้นข้าวก็รหัส TR80 นะครับพี่น้องไปโหวตกันได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าระยะเวลายังเหลืออีกหลายวันนะครับพี่น้องก็จะสิ้นสุดการโหวต31 ธันวาคมนะครับเราจะได้รู้ผลกันในเดือนมกราคมนะครับพี่น้อง ช่วงนี้กระแสของน้องต้นข้าวดูเหมือนจะจุดติดแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้คะแนนของน้องก็ขึ้นนำเป็นที่หนึ่งแล้วนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับสำหรับแอดมินนะครับพี่น้องแต่ก็ยังเหลือเวลาอีกยาวนะครับ1 เดือนเต็มๆนะครับพี่น้องที่จะได้ รู้ผลว่าใครจะเป็นที่สุดแห่งปีนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 8 นะครับ น้องต้นข้าวก็มีงานแสดงนะครับพี่น้อง 12 นาฬิกานะครับ ที่โตโยต้าบัสนะครับ สาขาวิภาวดี แขวงจตุจักรนะครับกทมเด้อพี่น้องในกรุงเทพนะครับ พี่น้องเลย ส่วนอีกหนึ่งงานนะครับ ก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ก็เป็นรายการลูกทุ่งสัญจรนะครับ พี่น้อง ตลาดนินจาเด้อพี่น้องอมตะตำบลหนองไม้แดงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้น้องต้นข้าวก็ถือว่าทำงานหนักอีกวันหนึ่งนะครับ ก็วิ่ง2งานนะครับพี่น้อง วันนี้แอดมินก็แวะมาแจ้งข่าวสารนะครับ พี่น้องให้ FC ได้รับทราบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง